ดวง7วันเกิดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับคนเกิดวันจันทร์วันนี้ การงานจะโดดเด่นด้วยการใช้จินตนา การสร้างสรรค์ผลงานแปลกใหม่ ซึ่งจะช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆ และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ด้านความรักคุณจะได้สัมผัสกับความโรแมนติก และความหวานซึ้ง การเปิดเผยความรู้สึกดีๆ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกตื่นเต้น และมีความสุขกับการใช้ชีวิตร่วมกัน ในส่วนของเรื่องการเงินสีนำโชคอย่างสีเขียว และสีฟ้า จะช่วยเสริมด้านรายได้ การค้าขาย และผลกำไรค่าตอบแทนต่างๆ ให้เพิ่มพูนทิศมงคลที่เสริมพลังอำนาจ วาสนาบารมี และทำให้คนเกรงใจคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณ คือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ การงานบางอย่างอาจต้องใช้ความอดทนและพยายามเป็นพิเศษ แต่สิ่งนี้จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย และได้รับความชื่นชมจากผู้อื่น ด้านความรัก อาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนในการประคับประคองความสัมพันธ์ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และพร้อมที่จะพัฒนาชีวิตคู่ไปด้วยกัน ในส่วนของเรื่องการเงินสีนำโชค คือสีน้ำตาล ซึ่งจะช่วยเสริมด้านโชคลาภและทำให้ทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดี ทิศมงคลที่ช่วยเสริมความรักและได้รับการเมตตาอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่หลายด้านคือทิศใต้ และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณคือ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับคนเกิดวันพุธวันนี้ การงานมีโอกาสก้าวหน้ารวดเร็ว คุณควรเตรียมตัวให้พร้อม และไม่กลัวที่จะเสี่ยงกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อคว้าโอกาสนั้นไว้ด้านความรัก ความสัมพันธ์กำลังก้าวหน้าและน่าตื่นเต้น การเปิดใจรับความรักจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ในส่วนของเรื่องการเงินสีนำโชคคือสีดำและสีเทา ซึ่งจะช่วยเสริมธุรกิจให้มีลาภผลกำไร รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ทิศมงคลที่ช่วยด้านความรัก ความสัมพันธ์ และอาจทำให้คุณได้พบเจอคนที่ถูกใจแบบไม่คาดฝัน คือทิศตะวันตก และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณคือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนวันนี้ การงานของคุณจะได้รับการยอมรับนับถือจากความรู้ความเชี่ยวชาญที่ลึกซึ้งในสายงาน ทำให้คุณเป็นที่เชื่อถือ และได้รับการยกย่อง ด้านความรัก คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีคุณค่าทางจิตใจ ช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขในชีวิต ในส่วนของเรื่องการเงิน สีนำโชค คือ สีเหลืองและสีทอง ซึ่งจะช่วยเสริมด้านความรักความประทับใจ และมีคนคอยให้การสนับสนุนทิศมงคล ที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย และการเจรจาต่อรองให้ได้ผลดี คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณคือ 7:30 น.ถึง 9 น.และ 12 น.ถึง 14 น.สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีวันนี้ การงานของคุณจะโดดเด่นด้วยความยุติธรรม และความเที่ยงตรง ซึ่งจะทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดี และได้รับความไว้วางใจจากทีมงาน และผู้ร่วมงาน ด้านความรัก ความซื่อสัตย์และการให้เกียรติ ซึ่งกันและกันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และทำให้เกิดความมั่นคงในระยะยาว ในส่วนของเรื่องการเงินสีนำโชค คือ สีแดง และสีแสด ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างผลสำเร็จชื่อเสียง และโชคลาภ ทิศมงคลที่ช่วยเสริมการค้าขายทั้งภายในและต่างประเทศ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวงคือทิศเหนือ และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณ คือ 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 15 น.ถึง 17 น.สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้ การงานมีโอกาสเติบโตในอาชีพ การนำประสบการณ์เก่าๆมาใช้ จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ด้านความรัก ความทรงจำดีๆ จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขกับการใช้ชีวิตร่วมกัน ในส่วนของเรื่องการเงินสีนำโชคคือ สีม่วงและสีแดง ซึ่งจะช่วยเสริมความรักให้สมหวัง และมีคนชื่นชอบอย่างมาก ทิศมงคลที่ช่วยเสริมความสำเร็จ การสอบแข่งขัน และการเลื่อนตำแหน่งคือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณ คือ 8:30 น.ถึง 10 น.และ 14 น.ถึง 16:30 น.สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้ การงานหากคุณได้พักสมองบ้าง คุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆรอบตัว ซึ่งจะช่วยให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ และพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต ด้านความรัก การใคร่ครวญความสัมพันธ์ และเข้าใจคุณค่าของคนรัก จะทำให้ทั้งสองฝ่าย รู้สึกซาบซึ้ง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตร่วมกัน ในส่วนของเรื่องการเงินสีนำโชค คือ สีชมพู ซึ่งจะช่วยเสริมการสนับสนุน การให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทิศมงคลที่ช่วยให้การค้าขายให้ลาผลกำไรดี และการลงทุนได้ผลสำเร็จคือ ทิศตะวันออก และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณคือ 8:30 น.ถึง 10 น.และ 13 น.ถึง 15 น.
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ การงานคุณจะประสบความสำเร็จ และผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ความพยายามของคุณจะได้รับการชื่นชมและตอบแทนอย่างคุ้มค่า ด้านความรักคนรักของคุณจะอบอุ่นและสดใสเหมือนแสงตะวัน ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความรักและความเอาใจใส่ต่อกัน ทำให้ชีวิตคู่มีความสุข ในส่วนของเรื่องการเงินสีนำโชคคือสีขาวและสีเงิน ซึ่งจะช่วยเสริมพลังบารมีวาสนาทำให้คนเคารพยำเกรง และนำมาซึ่งโชคลาภ ทิศมงคลที่ช่วยเสริมความรักและมิตรภาพอันดีงามทำให้มิตรสหายช่วยเหลือดี คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณ คือ 5:30 น.ถึง 7:30 น.และ 11 น.ถึง 13 น.